นั้นเราจะพบว่า ความสุขในโลกนะ สุขแค่ไหน ก็ชั่วคราวนะ มีระยะ มีคุณค่า แค่ชั่วความรับรู้ของใจ ชั่วขณะเท่านั้นเอง เสียงที่ชอบใจ กลิ่นที่ชอบใจ รสที่ชอบใจ การกระทบสัมผัสนะที่ ชอบใจอะไรเงี้ย กระทั่งธรรมารมณ์ที่ชอบใจก็หลักการเดียวกัน ดีแค่ไหนนะ มันก็แค่ ชั่วขณะเท่าที่วิญญาณ ทางทวารนั้นมันทำงานเท่านั้นเอง หลังจากนั้นมันก็ดับไป ส่วนที่เหลือนะมันเป็นความทรงจำแล้ว เป็นสัญญา เป็น ความหลงไปของเราที่ เราดูไม่ออกหรอก นั้นอาหารหนึ่งมื้อที่เรากินอ่ะ อร่อยแค่ไหนก็แล้วแต่ ลองไปสังเกตดูนะ ว่าลิ้มรสจริงๆอ่ะ สักกี่ขณะเชียว ส่วนที่เหลือนะ ก็หลงไปคิดบ้างใช่ไหม คุยบ้าง ส่วนใหญ่ก็หลงไป อย่างอาหารเนี่ย อาหารดีก็กลิ่นหอมใช่ไหม ได้กลิ่น ครั้งแรกเนี่ย ช่วงแรกตอนไหน ส่วนใหญ่ก็ตอนมาเสิร์ฟ นี่ก็คำแรก ตักเข้าไป อาจจะกระทบนิดนึง หลังจากนั้นไม่ได้กลิ่นแล้ว หอมแค่ไหนนะ ก็แค่ชั่วขณะนั้นแหละ แต่ว่า ใกล้ความสุขชั่วขณะนี้แหละ ที่หลอกเราไว้ในโลกนี้แหละ แต่ความสุขชั่วขณะนี้ ก็ยังดีใช่ไหม ถ้ายังต้องเวียนอยู่ในโลกเนี่ย มีความสุขชั่วขณะ ไปเรื่อยๆ สุขบ้าง หลงบ้าง ไม่รู้บ้าง ก็ดีกว่า อะไร ดีกว่ามีความทุกข์ใช่ไหม จริงๆกระบวนการก็เดียวกันแหละ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจนะ ที่จริงก็ชั่วขณะ ชั่วขณะ แห่งความรับรู้ของเราเองแหละ ของใจ มันไม่ได้ยาวมากนะ คิดดูสิ ไอ้พวกที่เราผิดหวังเรานู่นเรานี่ ธุรกิจล่มจม นะ ครอบครัวแตกแยก นะคนที่รักตายอะไรอย่างเงี้ยเราทุกข์มากนะมันไม่ได้ทุกข์มากนะ จริงๆความทุกข์มันเกิดขึ้นสั้นๆนะไม่ได้เกิดขึ้นยาวหรอก ถ้าความทุกข์นี้นะทรงอยู่ยาว ทั้งวันทั้งคืนนะพวกเราคงรับไม่ได้ ในเวลาไม่ช้าไม่นานนะ คงอกแตกตาย ที่จริงก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจอ่ะ มันก็เกิดขึ้นแค่ชั่วขณะ ของความรับรู้เท่านั้นเอง เวลาหลงไปคิดนะ ขณะนั้นก็ไม่ค่อยทุกข์แล้ว หลงไปคิดเรื่องอื่นนะที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราทุกข์อ่ะไม่ทุกข์หรอก นั้นอะไรๆในโลกนะ ทั้งความสุขทั้งความทุกข์ ทั้งความดีทั้งความชั่ว เมื่อเกิดขึ้นนะ เพียงชั่วขณะเท่านั้นแหละ ชั่วขณะของความรับรู้ ของใจคือของวิญญาณขันธ์ที่มันทำงาน มองในมุมนี้นะ ถ้าเราเห็นสภาวะ แบบนี้เรื่อยๆเห็นจริงๆนะ เราจะพบว่าโลกนี้ไม่มีอะไรมากหรอก มันมีแค่ว่า เป็นกระบวนการของการกระทบผัสสะไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เช้ายันเย็น กระทบผัสสะแล้วจิตมันก็ ปรุง สุขทุกข์ดีชั่วไปเรื่อยๆสลับกันไปสลับกันมา ของที่ ผุดขึ้นแค่ชั่วคราวนะเข้าสู่ความรับรู้ของใจของเรา ชั่วคราวมาแล้วไปเกิดแล้วดับแป๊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 บเปลี่ยนไปเรื่อยเลย ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ เรานึกดูมันมีอะไร มองในมุมนี้นะโลกไม่มีอะไรอะ โลกมีแต่ความว่างเปล่า